สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สวัสดีปู่สนชัย
ค่ะ
นำเด้อถ้าปู่เบิ่งคลิปลูกคลิปหลาน
ค่ะ
ซึ่งถ้าสิเว้าไปแล้วเพียงจัง ต้อง สวัสดีปู่สนชัยนำเพราะว่าเรื่องที่สิมาเว้ามื้อนี้ เกี่ยวข้องกับปู่สนชัยเต็มๆ
ค่ะ
แล้วเฮาเองก็ถือว่านับถือปู่สนชัย อยู่คือกัน เพราะว่าเฮา เวลาฟังเบิ่งคลิปของปู่จั่งซี้เฮาก็เบิ่งคำสอน
ค่ะ
ของปู่เพิ่นถือว่าเพิ่นเกิด ก่อนอาบน้ำร้อนมาก่อนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคำสอนของปู่ก็สามารถนำมาใส่ในชีวิตประจำวันได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เฮาได้เฮ็ดคลิปไปคลิปนั้นก็คือคลิปที่ปู่สนชัย
ค่ะ
ได้ฝากถึงบอสโจ ว่าบอสโจ น้องโซเฟีย หลังจากที่น้องโซเฟียนี่ไปขึ้นรายการไปออกรายการซูเปอร์เทน
เปิดเทนค่ะ
แล้วมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไป เสื้อร์ไผ่น้อง เพราะว่าน้องโซเฟียมองว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่คือไอดอล
ค่ะ
ที่น้อง เฮ็ดเป็นแบบอย่าง แล้วบัดที่นี่น้องก็กลายเป็นกระแสมีกระแสมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมา ปู่สนชัยก็เลยฝากไปหาบอสโจว่า อยากให้บอสโจ นำน้องโซเฟีย
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ให้มาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ก็คือแนะนำว่า
ให้
น้องโซเฟียนี่ล่ะคือต้นกล้าที่ดี สำหรับความคิดของปู่สนชัยเนาะ
เออ
ค่ะ
คือว่าถ้าสิมาเป็นศิลปินจังซี่ก็คือสิ โด่งสิดังอยู่เพราะว่าน้องนี่ถือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีว่าซั่นว่าเป็นต้นกล้าต้นแบบ
ค่ะ
ปู่เปรียบเทียบไปฮอดพุ่นล่ะถ้าเป็นข้าวเหนียวก็คือข้าวบ่แข็ง
ค่ะ
ข้าวเจ้าจังซี่ก็เป็นข้าวหอมมะลิที่
คือว่าเป็นเด็กน้อยที่ถูกลักษณะถูกโฉลกจั่งซี้แหม
แม่น
ก็คือว่าก่อนที่น้องโซเฟียเพิ่นสิเว้าเพิ่นสิมีการยิ้มก่อน
เออ อืม
คนสมัยก่อนพ่อแม่เพิ่นว่าซั้นคนยิ้มก่อนเว้านี่ถือว่าเป็นคนมีบุญเด้พ่อใหญ่
อืม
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 ค่ะ
แล้ว ทัวร์ก็ได้ไปลงดราม่าก็ได้ไปลงปู่
ค่ะ
มีเทิงคอมเมนต์แล้วก็ เทิง
โทรเข้ามา
โทรเข้ามาประมาณว่าปู่สนชัยนี่หลอกลวงโลกอีหยังประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าสิเว้าไปแล้ว ปู่สนชัยก็บ่เคยเว้าว่า อุ๋งอิ๋งดังย้อนปู่
ค่ะ
บอสโจดังย้อนปู่
ค่ะ
แต่ว่า สำหรับบอสโจ หรือว่าอุ๋งอิ๋งสิก็เพิ่นก็ได้ไปย่ออ้อย่อคู่
ค่ะ
ซึ่งถ้าสิเว้าไปแล้วหมอร้องหมอลำเพิ่นก็มีอ้อมีคู่ของเพิ่น
ค่ะ
มีพ่อแก่แม่แก่
ค่ะ
มีพ่อแก่นั่นล่ะให้ค่อยเคารพนับถือ ปู่มีตั้งแต่บอกแต่สอน ปู่บอกว่าจังซี่บ่ได้บอกว่าบ่ได้
ค่ะ บ่ได้อวดอ้างตัวค่ะบ่ได้อวดอ้างตัว
อวดอ้างว่ามองเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ในนิมิตในหยังจังซี่
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
เพิ่นเบิ่งจากลักษณะจากโหงวเฮ้งจากการเว้าการกระทำของศิลปิน
ค่ะ ค่ะ
คือจังศิลปินบางคน ถึงแม้ว่าสิเสียงดีหน้าตาดี
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเวลาเว้ากับ FC แฟนคลับเว้าบ่ดีหน้าบูดหน้ายาก เวลาขึ้นเวทีมาแน่บ่มาแน่ เอาแต่ใจเจ้าของจังซี่
ค่ะ
แม่นให้ผู้ใดเบิ่งก็บอกเลยว่าไปบ่รอด แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
และแต่ว่าสำหรับน้องโซเฟีย ปู่บอกว่าจากการที่มองแล้วหนึ่ง จุดเด่นของน้องเป็นเด็กน้อยกตัญญู
ค่ะ
สอง น้ำเสียงก็มีเอกลักษณ์
ค่ะ
สาม เวลาเว้า เวลาตอบคำถามกับผู้หลักผู้ใหญ่จังซี่ น้องก็สิตอบได้ดี มีสัมมาคารวะ แล้วก็มีสตอรี่ มีลายเซ็นเป็นของเจ้าของ
ค่ะ
ซะไป นั่นล่ะ ปู่เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ลองให้บอสโจติดต่อทาบทามน้องเบิ่ง
ค่ะ
เพื่อว่าน้องสิมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ เพราะว่าต้องยอมรับได้ว่าหลังจากที่น้องมีกระแส พ่อใหญ่เชื่อว่าต้องมีค่ายเพลงหรือว่าหยังนี่ติดต่อแม่น้องมาอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ แล้วบัดทีนี้นั่นล่ะ ก็เลยมีคนมาว่าให้ปู่สนชัย ทั้งในคอมเมนต์ทั้งโทรมา ซึ่งจากเฮาฟังน้ำเสียงแล้ว คนผู้นี้ก็น่าสิมีปัญหาอยู่ หมายถึงว่าฟังจากน้ำเสียงเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าเพิ่นอาจสิบ่เต็มร้อยบ่ ก็บอกง่ายๆจังซี่ล่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
แต่ว่าก็ถือว่ารุนแรงอยู่พ่อใหญ่ จากลักษณะประโยคที่เพิ่นสนทนากันเนาะ คือจั่งว่าปู่สนชัยลวงโลกจังซี่ ซึ่งสำหรับปู่สนชัย บอสโจนี่เพิ่นก็ยอมรับนับถือเป็นครูบาอาจารย์ คำว่าครูบาอาจารย์พ่อใหญ่ คือจั่งเฮาก็มีครูบาอาจารย์เนาะ ถ้ามีผู้ใดมาล่วงเกินครูบาอาจารย์เจ้าของจังซี่แหม มันก็จั่งใดล่ะ ความรู้สึก
ส่ำมาด่าพ่อด่าแม่นี่ล่ะ
ส่ำมาเหยียบหัวใจเฮานี่เด้
เออ
แล้วที่นี่ทางบอสโจเพิ่นก็เว้าว่า นี่ล่ะ หลังจากที่มีเอฟซีเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าโทรมาหาปู่สนชัยในช่องนี่ล่ะพี่น้อง ตามฮอยอารยธรรม เป็นช่องของปู่สนชัย ซึ่งเฮาก็เข้าไปเบิ่งแล้วล่ะ หลังจากที่เบิ่งคลิปของบอสโจ เฮาก็เลยมาเบิ่งคลิปที่บอสโจนี่เพิ่นอ้างถึงว่าเป็นคลิปนี่ล่ะ ที่ปู่สนชัยโดนดราม่าแฮง เข้ามาเบิ่งเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ เฮาก็เกิดความบ่สำบายใจพ่อใหญ่ เพราะว่าถือว่าใส่คำเว้าที่รุนแรงอยู่ กับคนที่เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ที่มีคนนับถือค่อน
ค่อนข้างสิหลาย
ค่ะ ค่อนข้างสิหลาย
โดยเฉพาะแวดวงของหมอลำกับมาหาปู่หลาย
ค่ะ
มาหาปู่ ปู่ บ่ว่าสิมาเอากลอนร้องกลอนลำแหน่ มาครอบครูครอบหยังก็มีจังซี่นะ
ค่ะ
ซึ่งปู่เพิ่นก็ถือว่าอยู่ในไอ้นี่มาโดนแล้ว
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ บ่ว่าสิเป็นลำกลอน ลำซิ่ง
ค่ะ
ลำหมู่จังซี่ ปู่เพิ่นก็มีความรู้ความสามารถหลาย
ค่ะ
ฮอดแต่งเพลงแต่งกลอนลำพุ้นล่ะ
แม่นค่ะ
นั่นล่ะ บัดทีนี้บอสโจเพิ่นก็เลยบ่สำบายใจ พ่อใหญ่เองก็เลยเข้าไปเบิ่งแล้ว แต่ว่าคำเว้าของปู่ถือว่าเพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้ตอบโต้แบบ
ค่ะ บ่ได้ตอบโต้แบบใส่อารมณ์
ใส่อารมณ์ เพิ่นก็ว่า เอ้า ปู่ตั๋วหม่องใด จั่งซั้นจั่งซี้น่ะนะ ปู่ก็อธิบาย ปู่ก็บ่ได้บอกว่าปู่เฮ็ดให้เพิ่นดัง
ค่ะ
จั่งซี้ แต่ว่าคนผู้นั้นเพิ่นว่าเพิ่นฮู้จักเบิดทุกอย่าง
ค่ะ ถ้าเฮาย้อนไปเบิ่งหลายๆ คลิปของปู่สนชัยเนาะ เพิ่นก็บ่เคยเว้าเด้ว่าบอสโจนี่ดังย้อนเพิ่น หรือว่าอุ๋งอิ๋งดังย้อนปู่จั่งซี้แหม แต่ว่าสิมีตั้งแต่ทางบอสโจเองที่เพิ่นออกมาเว้า ซึ่งบอสโจนี่ต้องยอมรับเพิ่นพี่น้อง ครูบาอาจารย์หลายๆ คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเพิ่น หรือว่าที่เพิ่นเข้าไปหาเนาะ บ่ว่าสิเป็นสาขาต่างๆ ก็ตามล่ะพี่น้อง คือจั่งผู้ใดที่เคยถ่ายทอดวิชาให้บอสโจ บอสโจเพิ่นสิยกไว้ตลอดพ่อใหญ่ คือจั่งครูโรม บูรพาจั่งซี้ คนเป็นผู้บริหารวงหมอลำขนาดนี้ แต่ว่าบอสโจเพิ่นบ่เคยลืม บ่เคยลืมว่ามีช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ย้อนครูโรม บูรพา
เพิ่นก็เว้าถึงตลอด
แม่น เพิ่นก็เว้าถึงตลอด ซึ่งถ้าเพิ่นบ่เว้าถึงก็บ่มีผู้ใดว่าเพิ่นได้ แต่ว่าเพิ่นก็กล่าวถึงตลอด ปู่สนชัยก็คือกัน เพิ่นก็ยกไว้เหนือหัวเพิ่นตลอด เพิ่นก็ว่ามีวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ ส่วนหนึ่งก็คือนี่ล่ะ แรงผลักดันจากปู่สนชัยนี่ล่ะ ที่คอยให้คำแนะนำ เป็นเทิงพ่อ เป็นเทิงครู เป็นที่ปรึกษา ตั้งแต่พุ้นละ ตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่บอสโจเพิ่นเข้ามาบริหารพุ้นละพ่อใหญ่ จนว่ามาประสบความสำเร็จในมื้อนี้
แม่น
ค่ะ
ซึ่งคำบอกคำสอนของปู่เพิ่นก็คือจั่งปู่สอนลูกสอนหลานนี่ล่ะ ค่ะ พ่อใหญ่ก็เข้าไปเบิ่งแล้ว ก็คือจั่งคิดดีทำดี
ค่ะ
คิดดีทำดีแล้วมันสิได้ดีอีหยังประมาณนี้
ค่ะ
นั่นล่ะ ก็บ่ได้มีอีหยังเกินเลยไปกว่าหั้น บางคนก็เว้าไปฮอดว่าชักสิเลอะเทอะไปกันใหญ่แล้วสำหรับปู่จั่งซี้นะ
เขาไปเบิ่ง
เวลามันสิเป็นตัวจัดสรร แต่ว่าหลักๆ แล้ว ที่มันเกิดดราม่าเรื่องนี้ ฮู้บ่พี่น้องว่ามันเป็นย้อนหยัง
เป็นย้อนหยังพ่อใหญ่
เป็นย้อนมีเอฟซีบางคน สิเป็นเอฟซีแท้หรือบ่แม่นแท้ก็ซ่าง หรือว่าแค่เข้ามาป่วนก็ซ่าง
ค่ะ
ว่าบ่อยากให้ปู่สนชัยนี่รับเอาโซเฟียเข้ามา
คือ
ให้บอสโจรับเข้ามา
คือบอสโจเพิ่นว่านั่นล่ะ คือจั่งบางเทื่อคือจั่งว่าฮักอุ๋งอิ๋งเกินไป ฮักอุ๋งอิ๋งเกินไปจนว่าบ่เปิดใจรับศิลปินคนอื่นเข้ามาในวงของเพิ่นจั่งซี้แหมพ่อใหญ่ แต่ว่าเฮาต้องทำความเข้าใจว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเป็นหมอลำหมู่เนาะพี่น้องเนาะ การต้อง ส่วนหนึ่งกระแสของน้องอุ๋งอิ๋งมา อันนี้ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือวงของเพิ่นสิเดินหน้าต่อไปได้ อาศัยอุ๋งอิ๋งผู้เดียวบ่ได้พ่อใหญ่เพราะว่าเพิ่นเป็นวงหมอลำหมู่
บ่ได้
มันต้องอาศัยหลายๆ คนหลายๆ องค์ประกอบ ร่วมด้วยช่วยกันสร้างสีสันบนเวที
แม่น
ค่ะ
เพราะว่ามีหลายๆ คน ที่เขามาป่วนก็ว่าถ้ารับโซเฟียเข้ามาย้านว่าดังกว่าอุ๋งอิ๋ง นี่คือเว้าตรงๆ
ค่ะ
เออ
แล้วก็
สิมาเทียบรัศมีอุ๋งอิ๋งตี้ อิหยังประมาณนั้นสิ
ค่ะ
บ่แม่นพี่น้อง คันสิคิดจังซี่ก็คือ ต้องอยู่ผู้เดียวแล้วล่ะ
ต้องจนถึงขนาดบอสโจเพิ่นว่าบางเทื่อเนาะ คอมเมนต์คือจั่งว่าบ่
บ่เปิดใจรับผู้อื่นเกินไป
บ่ให้เกียรติฮอดเพิ่นพุ้นเด้ บ่ให้เกียรติฮอดบอสโจ
นั่นล่ะ ก็ฮักอุ๋งอิ๋งก็คือฮักอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะ ก็เข้าใจอยู่เนาะ แต่ว่าเฮาต้องฮักในส่วนที่มันพอเหมาะ
ค่ะ
เออ ก็คือถ้าอุ๋งอิ๋งขาดวงสาวน้อยเพชรแพง ก็บ่รู้ว่าสิมีอุ๋งอิ๋งบ่
แม่นค่ะ
เออ ถ้าอุ๋งอิ๋งบ่พ้อ เอ้ย ถ้าสาวน้อยเพชรแพงบ่พ้ออุ๋งอิ๋ง ก็บ่รู้ว่าสาวน้อยเพชรแพงสิดังขนาดนี้บ่ แต่ว่าถ้าอุ๋งอิ๋งอยู่ผู้เดียว ก็ทำการแสดงไปบ่ได้
ค่ะ
คือจั่งว่าต้องมีปลาลูกคอกมีหยัง หลายๆ คนที่เข้ามาแล้วเจอดราม่าแบบจั่งซี้ บางคนอยู่บ่ได้
ค่ะ
อ้าว อีหลีนี่คือเรื่องจริง ฉะนั้นแล้ว ถ้าเฮาฮักวงสาวน้อยฮักอุ๋งอิ๋งอีหลี อย่าปลุกอย่าปั่นลักษณะแบบนี้เถาะ
ค่ะ
เออ แล้วก็บางเรื่องเฮาก็เข้าไปก้าวก่ายเกินขอบเขตของเจ้าของ คือจั่งปู่สนชัยจั่งซี้ บอสโจ อุ๋งอิ๋งเพิ่นนับถือ แล้วเข้าไปว่าให้ปู่จั่งซั้นจั่งซี้ มันถือว่าบ่เหมาะสม
ค่ะ
เนาะ เอาเข้าใจตรงกัน เป็นกำลังใจให้ปู่นำนั่นล่ะ ลูกหลานก็ยังฮักเคารพอยู่เสมอเด้อปู่เด้อ ก็ยังคิดฮอดคิดถึง สิมีจักโอกาสบ่ที่เฮาสิได้ไปกราบปู่สนชัย
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าบ่ไกลเด้
บ่ไกล เพิ่นก็อยู่ขอนแก่น บ้านไผ่ขอนแก่น บ่แม่นบ่ปู่สนชัย
แม่น
ค่ะ
เออ เนาะปู่เนาะ เอาคิดฮอดปู่เสมอ นั่นล่ะอยากให้เอฟซีเข้าใจ แต่ว่าเชื่อว่าเอฟซีอีหลีนี่เข้าใจ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสิมีคนมาป่วน เฮาก็แยกแยะยากบางเทื่อ ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ใช้คำว่าเอฟซีนี่ล่ะ นั่นล่ะพี่น้อง เอาอยู่ในขอบเขตที่พอเหมาะพอควร สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ แล้วมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ